สวัสดีครับ ช่องไม้ใบหลากสีนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูไม้ใบด่างที่แตกใบใหม่มาหรือยอดใหม่มายังไงก็ด่างนะครับ ไม่ต้องลุ้นว่าจะด่างหรือไม่ด่าง ต้นนี้ก็คือพลูด่างยักษ์นะครับ สวยนะครับ ไม่ต้องลุ้นว่าจะด่างหรือไม่ด่าง คือยังไงก็ด่างทุกใบครับ ลายแต่ละใบก็ ไม่เหมือนกันนะครับ ดูดีๆ เป็นไม้ที่ ประดับ บ้านสวยงาม ราคาก็ไม่ได้แพง มีเยอะแยะครับ เดินเดินไปเจอ ขอเพื่อนบ้านหักมาสักกิ่งหนึ่ง เอามาประดับบ้านได้นะครับ อันนี้คือพลูด่างยักษ์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่ง นี่ครับ อันนี้ก็เป็นพลูด่างนะครับ พลูด่างยักษ์เหมือนกัน แต่ว่าน้องยังเล็กอยู่นะครับ สวยนะครับ ไม้แบบนี้ มีเพื่อนบ้านมี พ่อแม่พี่น้องที่เขามีก็ขอแบ่งปันกันได้นะครับ ไม้ สวยครับ ส่วนของทางร้านนี่มีเป็น ดงอย่างนี้เลยครับ ครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นต่อไปนะครับ ต้นนี้ครับ คล้ากระเหว่าด่างแคะนะครับ คล้ากระเหว่าด่างแคะนะครับ อันนี้ที่ร้านมีอยู่ต้นเดียวยังไม่ได้ขยายพันธุ์เลยครับ ยังไงก็ด่างนะครับนี่ ยอดหม่งยอดใหม่ออกมาน้องก็ด่าง ไม่ต้องไปนั่งลุ้น ประดับบ้านสวยงามครับ ผมยังอยากขยายพันธุ์อยู่เลย แต่ว่ายังไม่มีเวลาครับ ให้ดูความสวยของน้อง ต้นจะไม่สูงนะครับ น้องเขาจะอยู่ประมาณแค่นี้ มันเป็นแคะครับ ต้นนี้ได้มาตอนที่ ช่วงไม้ด่างเขากำลัง นิยมกันนะครับ แต่ว่าผมก็ชอบเพราะว่า น้องสวยมาก มองไกลๆยังสวยเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นต่อไปนะครับ ต้นนี้ครับอันนี้เป็นนกน้อยนำโชคด่างนะครับ แต่ว่าถ้าสังเกตดีๆก้านน้องเขาจะไม่ด่างนะครับมันจะมีตัวด่างเยอะก็คือด่างที่ก้านด้วยกับตัวด่างแบบนี้คือด่างธรรมดานะครับ น้องออกมายังไงก็ด่างครับยอดใหม่ใบใหม่ นี่นะครับสังเกตดีๆก้านเขาจะไม่ด่างนะครับ ก้าน ไม่ด่างนะครับแต่ถ้าตัวก้านด่างๆเนี่ยใบเขา จะสีนวลๆและสวยกว่านี้ครับ แต่ว่าก้านไม่ด่างนี่ก็สวยแล้วนะครับ ก็คือได้ไม้แต่งบ้านแต่งสวนแบบ ไม่ต้องไปลุ้นด่าง ยังไงก็สวยครับ แล้วก็ถ้าโดนแดดดีๆเนี่ย น้องจะออกเป็นสีชมพูชมพูครับเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ว่าช่วงนี้ ฝนมันตกบ่อยครับแดดไม่ค่อยแรง น้องก็เลยสีชมพูก็เลยหายไปเดี๋ยวพาไปชมครับ นี่ครับ นกน้อย ด่าง ใบที่ออกสีชมพูนะครับแต่ว่าช่วงนี้แดด ไม่ค่อยมีอะครับมันก็เลยสีชมพูก็เลยหายไปเยอะ มันต้องโดนแสงโดนแดด ดีๆนะครับน้องจะเป็นสีชมพู สวยมากครับ ดูก้านนี้นะครับ น้องมีดอกอยู่นะครับเหมือนนกน้อยเลยผมเคยเห็นที่บ้านแม่ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูต้นต่อไปนะครับ ครับอันนี้ก็คือเสน่ห์จันนาคนะครับ เราต้องขออภัยนะครับเมื่อกี้พูดผิดนะครับอันนี้ไม่ใช่เสน่ห์จันนาคนะครับอันนี้ก็คือเงินทองนาคนะครับ ไม้มงคลนะครับ อันนี้คือนาคนะครับ อันนี้ต้นที่ร้าน น้องตายไปแล้วครับอันนี้ผมก็เลยไปขอแม่มา กิ่งหนึ่ง อันนี้คือนาคนะครับ ส่วนต้นนี้ ทองนะครับ นี่นะครับ แต่ผมว่านาคสวยกว่า ไม่รู้ผมชอบสีไม้ใบสีแบบนี้ครับ สวยนะครับ ไม่ต้องไปรอลุ้นว่าใบใหม่จะด่างไหมยอดใหม่จะด่างไหมนะครับ มันเป็นไม้แต่งสวนอยู่แล้วครับ ไม้มงคลด้วยนะครับ สีก็สวย ส่วนต้นนี้ครับ กล้วยแคะ ที่บ้านแม่ผมเต็มเลยแม่เขาแยกไว้ กล้วยแคะนะครับวางหน้าบ้านใส่กระถางสวยๆ สูงแค่นี้เองครับเนี่ย อันนี้ชบาด่าง ที่ไหนก็มีแต่ว่าที่นี่ชอบไม้ใบสีออกชมพูชมพู ก็เลยต้องมีนะครับ สวยครับ งั้นผมจบที่รูป ของต้นนาคนะครับ สวยๆยังไงฝากติดตามช่องไม้ใบหลากสี ไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ